สวัสดีค่ะ Student เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา เราไปทำลับสมองที่แอปพลิเคชัน WordWall กันก่อนค่ะ สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้ เรื่องคำกริยา หมายถึงคำที่บอกการกระทำและสภาพของคนสัตว์สิ่งของ เราไปดูตัวอย่างคำกริยากันเลยนะคะ ยกตัวอย่างคำกริยา อ่าน สวมหรือใส่ ทิ้ง อุ้มหรือเลี้ยง หวี เล่นดนตรี สอนหรือเขียน พิมพ์ ล้าง ขาย เล่น จูงหรือเลี้ยง ขับถ่าย อาบน้ำ กินหรือรับประทาน สืบหรือส่อง ปลูก เต้น ตี ดูแล ร้องไห้ วิ่ง ขี่ เตะ บิน จิก กัด คำกริยาเหล่านี้เป็นคำที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน ต่อไปเรามาดูชนิดของคำกริยากันนะคะ 1. อกรรมกริยา 2. สกรรมกริยา อกรรมกริยาหมายถึงคำกริยาที่มีความหมายสมบูรณ์ในตัวเอง ไม่ต้องมีกรรมมารับท้าย เช่น หัวเราะ ประโยค แม่หัวเราะ วิ่ง ประโยค หมาวิ่ง ร้องไห้ ประโยค นิชาร้องไห้ Student สังเกตนะคะ ประโยคเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องมีกรรมมาอยู่ท้าย ก็สามารถเข้าใจได้ว่าเขาจะสื่อสารอะไร มีการกระทำอะไรเกิดขึ้น ต่อมา สกรรมกริยา หมายถึงคำกริยาที่ไม่มีความหมายสมบูรณ์ในตัวเอง ต้องมีกรรมมารับท้ายจึงจะสมบูรณ์ เช่นคำว่าเตะ ประโยคนกรเตะฟุตบอล คำว่าสวม ประโยค เราสวมหน้ากากอนามัย คำว่าเปิด ประโยค น้องเปิดหน้าต่าง Student สังเกตประโยคว่า นกรเตะ ถ้าเราพูดว่านกรเตะ แล้วนกรเตะอะไร มันเป็นประโยคที่ไม่มีความหมายสมบูรณ์นะคะ เราจึงต้องเติมกรรม กรรมในที่นี้คือฟุตบอล จึงเป็นประโยคว่านกรเตะฟุตบอล เรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะคำกริยา สวม ประโยค เราสวม เราสวม ก็คือไม่มีความหมายสมบูรณ์ เราจึงต้องเติมกรรม คือหน้ากากอนามัย ประโยคจึงเป็น เราสวมหน้ากากอนามัย ต้องมีกรรมมารับท้าย ประโยคจึงจะสมบูรณ์ ให้ student อ่านและสังเกตประโยคต่อไปนี้ค่ะ ครูให้ดาวนักเรียนที่ทำงานเรียบร้อย ให้ทำงานคือคำกริยา ประโยคต่อมาค่ะ เด็กชายต้นไทรคัดค้านชื่อของกลุ่ม คำกริยา คัดค้าน ประโยคต่อมา นักเรียนขีดกากบาท ลงในบัตรลงคะแนนเสียง ขีดคือคำกริยา ประโยคต่อมา นักเรียนหย่อนบัตรลงไปในกล่อง หย่อนคือคำกริยา ประโยคต่อมา ครูและนักเรียนช่วยกันนับคะแนนเสียง นับคือคำกริยา ประโยคต่อมา คนที่ได้คะแนนสูงสุดเป็นหัวหน้าห้อง ได้และเป็นคือคำกริยา เจ้าจุดกระโดดลงมาจากม้านั่ง กระโดดคือคำกริยา ประโยคต่อมา ไฟฟ้าในห้องดับหมดทุกดวง ดับคือคำกริยาค่ะ เรามาสรุปเรื่องคำกริยา ด้วยการดูคลิปวิดีโอเพลงน่ารักน่ารักกันนะคะ เพื่อให้ student จำคำกริยาได้ง่ายมากยิ่งขึ้น
หนูหนูจ๋ารีบมาเร็วไว วันนี้ไงเรามาเรียนคำกริยา ไม่ยากเลยยิ้มให้เริงร่า มามามาเริ่มไปพร้อมกัน คำกริยาใช้บอกอาการ แสดงท่าทาง คันคันคัน เกาเกาเกา กินกินกัน ยืนเดินนั้นก็คำกริยา อกรรมกริยาไม่ต้องการกรรม เจ้าหมูเดินนำ เจ้าดำบินมา กระต่ายตัวน้อย กระโดดเริงร่า พวกเราหรรษาไม่ต้องการกรรม สกรรมกริยาต้องมีกรรมตามมา ใจความนั้นนาครบครันครบคำ แม่กาว่าวสาวจิบชางานเต้นรำ แม่กาสุดช้ำเลี้ยงลูกคนเดียว
เป็นยังไงบ้างคะ student บทเพลงจะทำให้เราจำง่ายยิ่งขึ้นนะคะ สำนวนไทยวันนี้เสนอคำว่า ชี้โพรงให้กระรอก หมายถึง ชี้แนะทางให้ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง คือการแนะนำหรือชี้แนะให้คนเข้าไปยุ่งกับสิ่งที่ไม่ดี สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ